สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเมลิน ก็เมลินนะคะ เป็นยี่ห้อที่ผลิตโดยคนไทยเนาะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้า ตอนนี้เมลินทำโฟมล้างหน้าสามสีนะคะ ก็คือตัวตัวสีฟ้า เหมาะกับผิวธรรมดา สีชมพู เหมาะกับผิวที่เป็นสิวนะคะ สีม่วงเหมาะกับคนที่เป็นฝ้า ตัวนี้ก็โฟมล้างหน้า ทางเมลินได้บอกสรรพคุณของโฟมล้างหน้าก็คือ ล้างหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ต่อไปผลิตภัณฑ์ของเมลินที่ได้ใช้ก็จะเป็นตัว ซี แอนด์ อี Cream ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวให้ขาวเนียนกระจ่างใสนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็จะเป็น Acne Gel ตัวนี้ก็จะเป็นเจลแต้มสิว ก็จะช่วยลดในเรื่องของสิวอักเสบ ใช้ดีมากเลย อีกตัวหนึ่งที่ที่ใช้ประจำก็จะเป็นครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบแปด พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้มีสองสี ก็คือจะมีสีชมพูกับสีเนื้อ ก็จะช่วยปรับให้ผิวดูเนียน เนียนขึ้น คล้ายๆเหมือนเบสรองพื้นก่อนได้เลย ส่วนผลิตภัณฑ์ของเมลินที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของแป้ง ตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งฝุ่นกระปุกน่ารักมาก อันนี้นะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเราใช้แป้งฝุ่นเซตได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งพัฟของเมลินจะมีทั้งหมดสี่ตัวโอ้โหโชว์ไม่หมด นี่ เอาทีละตัวก่อนเนาะ ตัวสีน้ำเงินเป็นแป้งผสมรองพื้นของเมลินตัวแรกที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของเมลิน ตัวนี้ก็คือใช้มาสักพักแล้วนะคะ ยุบไปเยอะเหมือนกัน ใช้แล้วก็หน้าเนียนดีค่ะ อันนี้ใช้ตอนแต่งหน้ารับปริญญาด้วย อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้ เหมาะกับคนที่อยากแต่งหน้าแล้วดูหน้าใสๆธรรมชาติ ดูไม่โบ๊ะนะคะ อุ้ยมองไม่เห็น อีกอันนึงก็คือจะเป็นแป้งหอยสีชมพู ตัวนี้ก็จะแต่งออกมาแล้วก็จะดูลุคแนวเกาหลีเกาหลีดูอี้นิดนึงเนาะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเมลินก็จะเป็นตัวแป้งหอยสีน้ำเงิน ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็มีส่วนผสมในการบำรุงผิวด้วย อีกอันนึงที่ได้ใช้นะคะ ก็จะเป็นนี่ อันนี้เป็นครีมทาผิว ใช้ดีมาก คือคนเหมาะกับคนที่ผิวแห้งแล้วก็น้ำหนักเยอะมาก มองเห็นไหม อันนี้ใช้มาอาทิตย์กว่าแล้ว ก็ผลิตภัณฑ์ของเมลินทั้งหมดที่ได้รีวิวนี้ก็ได้ใช้จริงนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราได้ใช้ก็จะเป็นตัว whitening ในครีมทาหน้า หน้าใสมาก ตอนนี้หน้าดีขึ้น ถ้าดูแล้วเมื่อก่อนจะมีกระนะคะ ตอนนี้คือหน้าดีขึ้น ก็ถ้ายังไงเนี่ย ลองให้เพื่อนๆลองไปหาผลิตภัณฑ์ของเมลินมาใช้ดูนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเมลินผลิตโดยคนไทย คิดค้นโดยคนไทย ราคาย่อมเยาคุณภาพเกินราคามากค่ะ ถ้ายังไงก็มีอะไรดีๆไว้จะมาบอกอีกใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ